แรงแบบจัดเต็มพุ่น
บ่เอา
ใช่
ตำแลงว่าติ <chuckles> เฮ็ดงานเฮ็ดงาน
ยังมาแรงจัดเต็มเลยจ้ะ
ตำปลาทะเลครับพี่น้องครับโอ้แต่แซ่บหลายพี่น้อง ตำปลาทะเล ตาแซ่บตาแซ่บพี่น้องครับเบิ่งเครื่องเพิ่นพี่น้องครับ เครื่องเพิ่นมีทุกอย่างครับ นี่ครับ เครื่อง ข้าวโพด แตง นาวครับทางพี้ก็เป็นชุดเครื่องตำปลาทะเลพี่น้องครับแต่เราก็สิเอาเนาะพี่น้องเนาะนั่นนะครับ รสชาติแต่แซ่บเด้อให้พี่น้อง สุดยอดเลยครับนี่ครับ ใส่กุ้งสดใส่ทุกอย่างพี่น้องครับ เฮ็ดได้คล่องมากเลยครับ โอ้ยพี่น้องครับตาแซ่บพี่น้องตาแซ่บบ่พี่น้องตาแซ่บก็คอมเมนต์มาใต้คลิปให้ผมจักได้เด้อครับเด้อพี่น้องครับเบิ่งแหน่ใส่ถุงบักใหญ่เลยครับพี่น้องครับเบิ่งนะครับ ใหญ่เลย ถุงใหญ่มากเลยครับพู้นน่ะ ปลาทะเลครับ ผมบ่รู้ว่าสิเว้าหยังดีครับมัน เว้านำบ่ทันเลยครับเพิ่นเฮ็ดไวมากเลยครับ เฮ็ดไวมากแล้วก็เฮ็ดเป็นตาแซ่บนำครับเครื่องปรุงเครื่องหยังทุกอย่างของเพิ่นครับ มีความสะอาดมากเลยครับสะอาดแล้วก็ อนามัยดีพี่น้อง เฮ็ดเป็นแผงเป็นจัดเป็นสัดส่วนดีมากครับ คนก็มาซื้อมาบริการกันหลายครับพี่น้องครับ แบบยาวๆเลยพี่น้องคลิปนี้พี่น้องครับไปตำหลายๆครกให้พี่น้องเบิ่งเลย พาพี่น้องได้ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินทางบ้านเราคือกันครับพี่น้องครับ เพิ่นก็ขายราคาบ่แพงพี่น้องครับบ่คือทางบ้านเราพี่น้องเพิ่นขาย ชุดละ80บาทเองพี่น้องครับ แต่ว่าคันตำธรรมดาก็ชุดละ40บาท ตำพวกใส่เครื่องตำปลาทะเลจั่งซี้ครับตำปูตำหยังว่าไปก็80บาทชุดหนึ่งครับผมถือว่าราคาก็ น่าสนพี่น้องครับพอกินพี่น้องครับ ครับ เบิ่งพู้น ยั่วยะๆเฮ็ดดีจะนายเลย ขอบคุณครับเพิ่นก็ลวกครับเป็นหม้อลวกครับ หม้อลวก ผมสั่งตำป่าทะเลพี่น้องครับแยกน้ำครับเพราะว่าผมจะเอาไปกินตอนเที่ยง อยู่โรงงานครับ เฮ็ดงานวันอาทิตย์ครับเฮ็ดโอทีครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ โอทีวันอาทิตย์ บ่ได้หยุดเลยครับ อาทิตย์นี้ครับจันทร์ถึงอาทิตย์เลยอาทิตย์หน้าคือกันล่ะครับ ทำงานไม่มีวันหยุดเลย ครับ เพิ่นก็มาสั่งเรื่อยๆครับสั่ง เรื่อยๆเลย
มันบ่หวานเนาะพี่แป๊บนึงจ้ะ
ครับเพิ่นมาซอยกันสองคนนะครับพี่น้องครับซอยกันดีครับ นี่ครับบักหุ่งดำเนินครับกรอบๆพี่น้องครับ บักหุ่ง กรอบๆเลย เฮ็ดเป็นชุดพี่น้องครับเราสั่งเป็นชุด แยกน้ำครับแยกน้ำก็ได้บ่ต้อง รวมไปกินทีเดียวครับเราแยกน้ำเพื่อว่าเราไป รอกินตอนเที่ยงครับ3-4ชั่วโมงจั่งสิได้กินเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็แยกเป็นน้ำให้เป็นชุดครับพี่น้องครับเบิ่งครับชุดหนึ่ง80 บาทพี่น้องครับ บ่ใหญ่ บ่น้อยครับพอดีพอดีครับพอกินครับ กิน5คน10คนนี่ พอดีพออิ่มเลยพี่น้องครับโอ้พี่น้องเบิ่งแหน่ครับ บักใหญ่เลย แซ่บหลาย ขายทุกมื้อบ่นี่
ขายทุกมื้อเหรออ้าย
จันทร์ถึงอาทิตย์เลยแม่นบ่
จ้ะ
อ๋อครับๆห่าได้มาซื้อไปให้แฟนอยู่บ้านกินนำซั้นดอก <chuckles> ไปเฮ็ดงาน
อ้ายพักอยู่ไส
พู้นอยู่อั่นไททานิ แมนฮัตตันพู้น
อ๋อเอาก็มันคือได้มาฟังพี่
มาเฮ็ดงานเนาะเฮ็ดงานก็เลยแวะมาซื้อกับข้าว เผ็ดนิดหนึ่งครับ นิดหนึ่งก็ได้ของผม กินกับหมู่หลายคนแซ่บๆจะได้ <chuckles> โปรโมตให้ <laughs> นี่ครับแม่ค้าก็ คนสวยพี่น้องครับทางพู้น นี่ครับเป็นชุดต้มเพิ่นครับชุดต้มน้ำทะเลต้มทะเลเพิ่นครับ นี่ครับจัดเป็นชุดเป็นชุดให้ครับเบิ่งพี่น้องว่าชุดหนึ่งสิใหญ่ใดผมสิมาถือให้พี่น้องเบิ่งครับชุดหนึ่งครับ พี่น้องเบิ่งครับใหญ่ส่ำใด ใหญ่มานำบ่น้อ เพิ่นสิแยกชุดครับเพิ่นจะเฮ็ดให้ เยี่ยมยอดเลยครับ ไวมากครับเฮ็ดไวมาก เว้านำบ่ทันเลยครับพี่น้องครับให้พี่น้องเบิ่งด้วยภาพเอาคลิปนี้ เฮ็ <chuckles> ดไวโพด <chuckles> ถ่ายนำบ่ทันครับต้องถ่ายไกลๆครับ ไข่ปู ปูดอง บรรยากาศคนก็มาซื้อกันหลายครับพี่น้องครับ จันทร์ถึงอาทิตย์ครับเพิ่นขายครับจันทร์ถึงอาทิตย์อยู่ตลาดไทยธานีครับซอย9ครับพี่น้อง มาซื้อกันได้ครับพี่น้องถ้าเบิ่งคลิปนี้แล้วอยู่ใกล้ๆมาอุดหนุนได้ครับแซ่บๆครับ อา นะครับเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ครับเป็นชุดเป็นชุดเลย
กันไหนเนี่ย
อืม คลิปนี้พี่น้องที่ชอบกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวกำธรครับเด้อพี่น้องครับตำปลาทะเลแซ่บๆครับ ถุงบักใหญ่พี่น้องครับเบิ่งแหน่ครับ กินนำกัน4-5คนล่ะครับในโรงงานพี่น้องครับ กี่บาทครับ80บาทเนาะ
โอ้พี่ไม่ได้เหรอ
80บาทพะนะพี่น้องครับ นะครับถุงบักใหญ่เลยเดี๋ยวผมสิ รีวิวพี่น้องเบิ่งครับถุงหนึ่งครับโอ้พี่น้องเบิ่งครับ ถุงละ80บาทพี่น้องครับ ได้ปลาหมึกได้กุ้งเต็มอัตราศึกเลยพี่น้องครับมาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันครับคลิปนี้ บ่าวทอนสวัสดีครับ